ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาในบรรยากาศเป็นกันเอง นั่งกับพื้น แต่งหน้าเมาท์มอยต่างๆ เนื่องจากเราเนี่ยก็คิดถึงเกาหลีมากๆ แล้วก็คิดถึงบรรยากาศการแบบใช้กล้อง vlog ในการถ่ายต่างๆ วันนี้ก็เลยมาเป็น get ready with me เผื่อใครคิดถึงบรรยากาศตอนที่จริงไปเกาหลี แล้วก็แบบถ่ายตอนที่ตัวเองแบบแต่งหน้าแต่งตัวไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ให้ แน่นอนว่าธีมในการแต่งหน้าแต่งตัวของเราวันนี้ก็คือการเที่ยวเกาหลีทิพย์นะคะ เดี๋ยวจะมีแบบโชว์ให้ดูด้วยว่าจริงถ่ายรูปยังไง แล้วก็เล็งแสงจากตรงไหนให้ทุกอย่างมันดูเป็นแบบ oh my god โซลหรือเปล่า ซึ่ง ref ในการแต่งหน้าของจริงวันนี้นะคะ ก็คืออิมโบรานะคะ คนนี้เขาเป็นแบบเน็ตไอดอลเกาหลีที่สวยมากแบบหน้าสดก็สวยมาก และลุคนี้ของเขาก็ดูมีความแบบเกาหลีที่แบบพอดีพอดี ไม่แบบว่าแต่งหน้าหนักเกินไป ก็ไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันดีกว่า เนื่องจากลุคงานผิวเขามีความแบบฉ่ำวาวอะไรอย่างนี้ จึงจะเอารองพื้นสองตัวนี้ผสมกันนะคะ ช่วงนี้ผิวจริงมันแบบบางวันก็ขาวขาว วันนี้ก็คือถือว่าผ่องอยู่ บางวันก็คือหมองหม่น ฉะนั้นรองพื้นที่แบบสี match กับผิวจริง ช่วงนี้จริงก็ต้องผสมเอา อันนี้จริงทากันแดดเรียบร้อยแล้วนะคะ จริงก็จะย้ำอีกทีว่ากันแดดสำคัญมากถึงมากที่สุด ช่วงนี้แดดบ้านเราก็คือเวอร์มาก แบบว่าเล่นใหญ่มาก บางวันก็คือมืดครึ้ม อย่างวันนี้ก็คือแดดจ้ามาก ฉะนั้นการทากันแดดสองข้อนิ้วทุกวันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะคะ จริงจะย้ำทุกคลิปให้ทุกคนทากันแดด ผิวเราจะได้เด็กไปด้วยกัน เนาะขาวเนาะ เนาะ กัดเล็บอยู่นั่นแหละ ทุกคนอันนี้คือจริงเอามือถือจริงถ่ายแมวจริงให้ดูอยู่นะ คือมันทำตัวประหลาดว่ะ อันนี้จริงจะแต้มคอนซีลเลอร์ไปก่อนเลย เดี๋ยวเราจะเป็นทุกอย่างทีเดียว ฉีด setting spray ก่อน ใช้ฟองน้ำแดบๆ เวลาที่จริงไปเกาหลีทุกครั้งที่แต่งหน้า เมคอัพจะออกมาดูดีมาก ไม่รู้ทำไม แต่ข้อเสียคือเวลาอยู่เกาหลีเวลาแต่งหน้า ไม่ว่าจะใช้รองพื้นอะไร พอหมดวันอะเหมือนอากาศบ้านเขามันหนาวหรืออะไรก็ไม่รู้ รองพื้นคือถ้าสมมติเป็นบ้านเราบางทีออกซิไดซ์มันก็จะกลายเป็นแบบรองพื้นเข้มขึ้นใช่ไหม แต่อยู่ที่เกาหลีหมดวันหน้าจริงลอยมากทุกคน อาจจะเป็นเพราะลมหรืออะไรก็ไม่รู้ ระหว่างนี้จะมาเขียนคิ้วนะคะ จะใช้สองสีนี้ หลังๆจริงพยายามไม่เครียดกับคิ้วเกินไป เพราะบางทีถ้าสมมติเราเครียดกับคิ้วเกินไป มันจะชอบออกมาเป็นแบบเข้มๆไม่สวยอะเอาจริงๆเวลาคนเกาหลีแต่งหน้าบางทีเขาก็ไม่ได้โฟกัสคิ้วขนาดนั้นอะเขาเน้นความเป็นธรรมชาติ ไอดอลเกาหลีบางทีเขาก็ยังเขียนคิ้วแบบไม่ได้เท่ากันเป๊ะ ไม่ได้กริบขนาดนั้น แต่แค่ทำให้มันดูแบบว่าเออมีความเติมเต็มหน่อย แล้วก็อย่างตรงนี้ของจริงที่เป็นแผลเป็นก็จะใช้ดินสอถมนะคะ เสร็จแล้วก็จะใช้มาสคาร่าคิ้วนะคะ ปัดแบบเบาๆไป ปัดแค่หัวคิ้วตั้งนิดเดียวแล้วก็ฟรึบแบบเนี้ยไป พาเลตตาวันนี้จริงก็เลือกที่มันมีสีอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะใช้สีนี้ลงทั่วเปลือกตาก่อน เราจะลงตรงข้างล่างด้วยนะคะ จากนั้นจะลงสีชมพูอันนี้บริเวณชั้นตาอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วจะลงสีนี้นะคะ เราจะลงบริเวณตรงเนี้ย เพื่อเป็นการสร้างมิติให้ตาดูโตขึ้น เสร็จแล้วจะใช้อายไลเนอร์สีดำแบบดินสอนะคะ ถมบริเวณโคนขนตา มีการลากหางออกมาเล็กน้อยไม่เยอะจนเกินไป ลากแบบเขินๆออกมา เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้อายแชโดว์แบบ blend ๆให้มันดูฟุ้งกว่านี้ จะใช้สีน้ำตาลอันนี้มาถมอายไลเนอร์นะคะ นี่นะคะ พอเราระบายไปแล้วมันก็จะมีความแบบละมุนขึ้นในขณะที่อันนี้มันจะแบบ plain ๆ จริงติดตาสองชั้นแบบสติกเกอร์ไปนะคะ แล้วก็จะใช้ shadow สองอันนี้ผสมกัน ระบายบริเวณหางตานะคะ ดัดขนตานะคะ เสร็จแล้วจะปัดมาสคาร่านะคะ เราจะปัดแค่ขนตาบนเลย ลงแป้งนะคะ จะลงบริเวณที่มีโอกาสมัน แต่ว่าบางส่วนก็คือจะเก็บความ glow ไว้ ขออนุญาตวาดแอเกียวไซนิดนึงนะคะ ในส่วนของแก้มแล้วก็ปากจึงจะใช้เป็นอันนี้นะคะ อันนี้คือ sasi Sugar Rush Lip Tint นะคะ เป็น tint เนื้อน้ำที่สีชัด แล้วก็เบาสบายไม่หนักปาก ลิปรุ่นนี้จริงเคยใช้แต่งไปในลุคอิมจูคยองเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาเป็น lip tint ที่แบบถูกและดี อันนี้คือแท่งละแค่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท เนื้อเขาก็คือแบบนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นมากๆ นี่นะจริงๆเขาจะเป็นเนื้อแบบฉ่ำๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเรา blend ออกมา มันก็จะแบบฟุ้งๆแบบนี้เลย แล้วสีเขาก็แบบสดชัดมาก สีที่จิงทานี้คือเบอร์สอง Carrot นะคะ แต่ว่าอันนี้จิงเลือกมาสามสี จะมีเบอร์สอง Carrot มีเบอร์สาม Papaya แล้วก็มีเบอร์สี่ Cantaloupe เดี๋ยวเราจะใช้เบอร์สี่มาแต้มเป็น blush ถ้าจะใช้เป็น blush ก็แนะนำให้เอามาป้ายอย่างนี้ก่อนแล้วเราค่อยใช้นิ้ว dab เอานะคะ การทา blush ตามสไตล์ของอิมโบราเขาก็คือจะแบบบริเวณหน้าแก้มอย่างนี้นะคะ ให้มันดูระเรื่อระเรื่อเหมือนเด็กน้อยจิงจะขอแต้มแบบเบามือแล้วค่อยๆเติมเอาสายฝออาจจะไม่ถูกใจสิ่งนี้ เพราะว่ามันเป็นการแบบลง blush ที่หน้าแก้มเลยอย่างนี้นะคะ สายฝอเขาก็จะลงเฉียงๆอย่างนี้ให้หน้ามันดูลิฟต์ขึ้น แต่อันนี้ก็จะเป็นสายแบบว่าแหวสำหรับปากเดี๋ยวจิงจะลง base เป็นสีปาปายาก่อนนะคะ ให้มันมีสีส้มๆนิดนึง นี่นะคะ อันนี้คือจริงลงแบบทั่วปากเพื่อให้มันเป็นเหมือนเบสสีปากก่อน ดูเหมือนว่าริมฝีปากเรามันเอิบอิ่มมาอยู่แล้ว แบบนี้ เสร็จแล้วจะลงสีแครอทเบอร์สองนะคะ มันจะเป็นสีออกแดง เราจะลงจากด้านในแล้วค่อยๆเกลี่ยออกมา นี่นะคะ ทั้งแก้มทั้งปากเราอันนี้คือใช้ตัว sasi Sugar Rush ไปใช่ไหม มันจะมีความแบบสีสดมาก แล้วก็มันจะให้ความแบบฉ่ำด้วย ดูแบบสุขภาพดี แก้มอันนี้สีแคนตาลูป แล้วก็ปากอันนี้สีปาปายากับแครอท จะบอกว่าจริงๆ ตอนนี้ sasi เขามีแคมเปญที่ชื่อว่าตัวอยู่ไทยใจอยู่เกา Challenge by sasi Sugar Rush แบรนด์เขาก็เลยกระซิบมาบอกให้จริงชวนทุกคนไปเล่นนะคะ เพราะว่าของรางวัลใหญ่เขาเนี่ยก็คือ iPhone สิบสอง สีม่วง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แล้วเขาก็มีรางวัล Popular Vote เป็น AirPods Pro แล้วก็ยังมีรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะคะ กติกาคือง่ายมากๆ แค่ create ลุคเกาๆ สวยๆ ฉ่ำๆ ด้วย sasi Sugar Rush ถ่ายภาพให้ดูเกาหลีที่สุด โพสต์ลงโซเชียลมีเดียตัวเอง ใส่ แฮชแท็ก สองอันนะคะ sasi ตัวอยู่ไทยใจอยู่เกา แล้วก็อันที่สอง Hashtag Sugar Rush Challenge แคปหน้าจอนั้น แล้วก็ไปคอมเมนต์ใต้โพสต์นะคะ เดี๋ยวจิงจะใส่ลิงก์โพสต์อันนั้นไว้ให้ใต้คลิปนี้ จะโพสต์กี่ภาพก็ได้นะคะ ขอแค่อย่างน้อยเนี่ยมีหนึ่งภาพที่เห็นสีปากชัดๆ แล้วก็เห็นตัว sasi Sugar Rush Lip Tint ใครที่ถ่ายรูปได้ดูเกาหลี แล้วก็โดนใจกรรมการที่สุดก็รับของรางวัลไปเลย ง่ายมาก ถ้าใครไม่รู้ว่าจะถ่ายยังไงให้ดูเกาหลีก็เดี๋ยวรอดูที่จิงจะบอกเทคนิคในการถ่ายนะคะ ส่วนถ้าใครยังไม่มี Sugar Rush Lip Tint ก็สามารถหาซื้อได้ที่ Watsons Eve and Boy Lazada หนึ่งเก้าสี่แปด beauty dot com และถ้าใครซื้อใน Shopee ใช้โค้ด sasi S G R แปดเก้า ก็จะลดราคาพิเศษเหลือแค่แท่งละ แปดสิบเก้า บาทเท่านั้น ยังไงก็ไปร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ ใครจะรู้เราอาจจะเป็นคนที่ได้ iPhone ก็เดี๋ยวจิงจะรีบ contour หน้าแล้วก็ไปเตรียมตัวถ่ายรูปกัน contour จมูกแล้วก็อย่าลืมกรอบหน้าด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะได้ดูหน้าเล็กๆเรียวๆแบบสาวเกาหลี แต่ว่าจริงๆใครจะใช้แอปช่วยบีบหน้าก็ได้นะคะ <laughs> อาจจะไม่เหมือนคุณโบรา แต่ว่าเราเป็น made in China ก็ได้ <laughs> สิ่งที่สำคัญในการถ่ายรูปให้ดูเกาหลีก็คือแสงนะคะ คือจริงๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันต้องเป็นสถานที่แน่เลย แต่เอาจริงๆนะ ถ้าแสงมันโอเค แล้วเมคอัพเราโอเค การแต่งตัวดูแบบคุมโทน ถ่ายที่ไหนก็ดูเหมือนเกาหลีค่ะ เพราะว่าจริงก็ถ่ายในห้องนอนตัวเองตลอด ซึ่ง area ที่จริงเลือกถ่ายตอนนี้ มันอาจจะดูแบบเอ้ยอีหยังวะ แต่ว่าเราเลือกเพราะว่าหน้าต่างตรงนี้แสงสวย นี่นะคะ มุมที่จริงยืนคือจะมีหน้าต่างที่มีแสงเข้าจากตรงนี้ และอุปกรณ์ในการถ่ายรูปไม่ใช่อะไรที่ยุ่งยากนะคะ ก็คือกล้องมือถือแล้วก็ขาตั้งกล้อง คือจริงจะชอบใช้แอปอันนี้ Photo Time นะคะ บางทีจริงก็จะใช้เป็นรีโมทบลูทูธกดๆเอาอย่างนี้ใช่ปะ แต่ว่าหลังๆวันนี้ค้นพบว่าแอปเนี้ยคือมันก็จะเคาน์ดาวน์แล้วก็เหมือนแบบกด auto ให้เป็นแบบสองวิสามวิอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เราตั้งค่า ฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้รีโมท ขออนุญาตแบบ เกาหลีมากๆนะคะ costume นะคะ <laughs> เวลาถ่ายเซลฟี่ให้ดูเกาหลีแนะนำให้แบบเอาปลอยผมแบบลงมาบ้าง ไม่ต้องแบบรวบตึงทั้งหัวอะไรอย่างนี้นะคะ มันจะได้ดูเป็นธรรมชาติแบบเฮ้ยเหมือนมีลมพัดมาอะไรอย่างนี้ ถ้าใครรู้สึกแบบไม่ชอบการเซลฟี่ขนาดนั้นก็ลองถือเป็นแนวนอนก็ได้นะคะ คือแนวตั้งบางทีมันเป็นมุมแบบประหลาดๆอะไรเงี้ย คนเราจะมีมุมที่สวยไม่เหมือนกัน ฉะนั้นก็ลองหาหลายๆมุม พอได้รูปเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเลือกรูปกันนะคะ แล้วก็จะมาแต่งรูป ถ้ารูปมัน no filter แล้วสวยก็เอา no filter ไปไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์เยอะแยะ เพราะว่าอย่างปัจจุบันเนี้ยจริงก็ไม่ค่อยใส่ฟิลเตอร์ในรูปเหมือนกัน อย่างแรกก็ดูแสงก่อน ถ้ามันมืดไปก็ปรับ เพิ่มขึ้น แล้วก็ลดไฮไลท์ลงหน่อย เพราะบางทีเนี่ยถ่ายรูปมาแล้วเออมันขาวก็จริง มันขาวก็โอเค แต่ขาวไปแบบไม่เห็นสีผิวเลยอะไรเงี้ย หลังๆจริงก็เลยปรับให้ไฮไลท์มันลงมาหน่อย ปรับ shadow ให้มันอ่อนๆลงด้วย เพราะว่าบางที มันก็มืดไป คือใครจะใส่ฟิลเตอร์ก็ได้แต่แนะนำให้ใส่ที่มันดูแบบทำให้สีธรรมชาติมันสวยขึ้นกว่าเดิม ไม่ใช่เปลี่ยนสีอันนั้นนะนอกจากสีมันจะเพี้ยนจริงๆแล้วถึงค่อยแบบเปลี่ยนอะไรอย่างงี้นะ แต่ปกติจริงก็จะใส่ที่จริงเคยนี้ไว้ จะใส่ เอ็ม สี่ เพราะว่าจริงๆมันคือแค่แบบฟิลเตอร์อุ่นขึ้นอะไรเงี้ย เอาจริงไม่ค่อยต่างกับรูป original เลยอะแต่บางทีเราก็ปรับเพื่อความ สบายใจของเราว่า เอ้ยเราแต่งรูปแล้วอะไรอย่างงี้ โอเค และนี่ก็เป็นการ get ready with me เกาหลีทิปกับจริงนะคะ ใครที่แบบว่าไม่ได้มั่นใจกับการถ่ายรูปขนาดนั้นก็เน้น prop ก็ได้นะคะ อย่างจริงก็คือใส่ costume ต่างๆ ให้มันดูหนาวเข้าไว้ แล้วก็อาจจะลงรูปแบบหลายๆมุมอะไรก็ได้ เพราะบางคนเขาอาจจะลงแค่มุมเดียวอะไรเงี้ย มันอาจจะน่าเบื่อไป เราก็ลงหลายๆมุม แล้วก็มีรูปที่แบบเห็นสีปาก แล้วก็ตัวลิปด้วย อย่าลืมเด็ดขาดนะคะ ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้นะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็คอมเมนต์คุยกันด้วย หวังว่าผู้โชคดีจะเป็นคนดูของจริงนะคะ อย่างที่บอกก็คือสามารถลอกลุคนี้ไปแต่งได้เลย เอาลิปมาทำเป็นบลัชอะไรอย่างงี้ก็ได้ แล้วก็ทาลิปให้มันเห็นแบบชัดๆ ก็ขอให้โชคดีกันนะคะ แล้วไว้เรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย